เปิดภาพมาก็เห็นบ่อดาวเพิ่นตากข้าวอีกแล้วพี่น้องตากข้าวคือเก่า อืมข้าวขาวตากแดดเดียวก็แห้งเลย ยามเช้าตัวเฮาป้าไว้หน้าบ้านน่ะแดดมันส่องใส่ได้แล้ว มอกทางหน้า
ขาวๆ มีที่กิน
อืม อยากลองกินเบิ่งข้าวอันนี้มันสิหอมบ่ แล้วก็เรื่องเฮาก็ บ่ได้ใช้ซ้ำ ก็สิไปพากันลอยกระทงโอ้ยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ขึ้นมาจนค่ำ มื้อออกพรรษานะ บ่ได้จูดให้บังพุบังโพก ตากข้าวยามเช้า
สบายดียามเช้าเด้อพี่น้อง ฮ้อนๆแหละแหละเช้ากระโดะ
อืม
จนสวยแหละ มันแห้งแล้วขาวๆนี่ตากเดี๋ยวเดียวเราก็จบเลย
อืม
พอมันแห้งแต่อยู่ต้นนั่นผมได้พี่น้อง มันเลยได้น้ำหนักเบาคลายเป็นขาวรถอันนั้นน่ะ ขาวรถดูนน้ำหนักเบา ไม่กรอบก็เลย ใช่เลยผัก
หืม
ผักอยู่ครับ อันนี้จะตายเป็นขาวๆอ๋อ
อืม
แต่ก็แห้งอยู่แหละเพราะว่าตอนนี้มันก็ยังแห้งแหละ
เก็บเบิ่งมันขาวมันได้เลย ข้าวขาวนี่เขาขายกันแพงเลยนะ พอเห็นเขาขายนั่น โลละเศร้าบาทพู้นใดข้าวที่เราเฮ็ดนี่ อ้าวเขาว่า
อยู่ซ้าย
อันนี้ทาชะโนสิบเอ็ดบ่นี่
อืม
นั่นแหละเขาโพสต์ขายนะมีคนซื้อกันสนั่น หมายถึงว่าเขาเขาพันธุ์นี่นะเราก็ซื้อมาแพงหั้นนะข้าวพันธุ์นี้
หอมอยู่จังเลย
เดี๋ยวลองซีกินเบิ่งดู
<laughs>
เบิดแล้วนี่
เอาเบิดแล้ว นี่เราไปเขาแตะ จากแม่เพิ่ง
อาจจะลูกไปเกี่ยวเขาไม่ได้ขึ้นมา
เกี่ยวให้เล็กหน่อยขึ้นมาคนหนึ่ง
แห้งแล้วนี่เขาว่าเบิ่งก่อนเก็บเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย สบายดียามเช้าเด้อพี่น้องเด้อตากข้าวหน้าบ้าน ตากมาสามมื้อเลย โอ้ยได้แล้ว ตากอีกเพื่อความชัวร์
ต้นนี้ยังมันตาก ต้นเจ้ายังมันตากเสือ
มันมันมันพงเลยดิ
ผมก็จริงแต่ว่าเม็ดที่มันนั่น เขียวมันยังบ่ทันได้ เม็ดที่มันเขียวมันยังบ่ทันกรอบแต่ว่าเม็ดที่มันกรอบมันก็กรอบอยู่ ครึ่งๆนั่นแหละ ตอนเช้าเทตอนแรงตักพี่น้องเอ้ย นี่แหละ จะพูดว่าราคาข้าวทางฝั่งไทยเคยขึ้นสุดขีดจัก ขึ้นขึ้นแพงที่สุดจักบาทพี่น้อง
อยู่ลาวเฮาน่ะสิบบาทสูงสุดเลยน่ะ อุ้ยมันขาดเลย เพราะว่าอยู่ฝั่งไทยนี่เฮ็ดนากับเฮ็ดมันนี่อยากครึ่งๆหูจักเนาะ ตามความคิดนะ
แต่ละภาคของภาคเพิ่นก็เฮ็ดมันละ
อีสานเฮานี่ก็คือ
บางจังหวัด อีสานก็ปลูกข้าวนำปลูกมันนำปลูกอ้อยนำ
เนาะ เกษตรกร
ผัดย่อผัดนักแท้ๆผัดย่อขึ้นซิ่งเขาคือว่าเบาแท้ๆโอ้
ก็ย่านซิ่งเขาดิบ่
ถ้าขึ้นตาสั่งเขาคือว่าโอ้ย ไอ้ตาบ่อยากขายโลก สอบแรกได้สี่สิบอยู่สี่สิบปลาย ขึ้นสอบสองได้แต่เจ็ดสิบกว่าน้อยๆ เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกโอ้ย
เจ้าก็เจอเจอสอบ
ก็นั่นแหละเขาอยู่ ถ้าติดเทอสอนโอ้ยเนี่ย เขาเจ้าหลอกบ่ได้ดอกซิ่งแต่ว่าเขาจะสิจะหลอกแบบว่า
บ่ได้
ถ้าติดร้านจะได้แข็งๆขึ้นเลย
เพราะว่า มันจะมัน
พ่อค้าคนกลางเขาก็มีเปอร์เซ็นต์กินหลาย กินน้ำตาสร้างกินน้ำ กินน้ำไปขายแล้วลงสีก็ได้ หลายเติบนะ พ่อค้าคนกลางก็ได้รายได้ดี ผู้ใดที่ซื้อเขาขายเขาไผที่ซื้อก่อนหมู่ขายก่อนหมู่ตะกี้รวย มีรถใหญ่มี
นี่ก็
มีบ้านหลังงามๆ
ไปเลย
คุมื้อนี้ก็พ่อค้าคนกลางก็หลายพี่น้องหลาย บ่ต้องให้มันขาวมาเด้อคนละขาวเนี่ย
อืม แต่ละมื้อแต่ละวันแต่ละเดย์
ตักแบกขึ้น ตอนเช้าแบกลง แบกจนผอม เขาจะมีเดินลานปูน
อืม
เทไว้ แม่ได้ตาเสียดินมันก็จะซุ่มจากนั้น
พอดีของมันบ่
ยังมีประโยชน์อยู่ ถึงยามฮ้อนมันสิฮ้อนก็อย่าหามา
กระเป๋าอีหยังบ่ได้แม่นหยังดอกใส่โทรศัพท์ลงทุ่งนา ได้พายแล้วก็อยากพาย กระเป๋าน้อย มันกระทัดรัดดีใส่โทรศัพท์พอดีอ่ะ โทรศัพท์ลงไปเบิ่งเวลา แขนคือกัน เข้าไป ไปกวดมาเพื่อมันสิ ได้อีกเนาะพี่น้อง จะฟังเสียงดู
เนี่ย
ลูกพี่เขาตื่น พอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชม ตากไปเทื่อละน้อย เดี๋ยวเราตากได้เนาะพี่น้อง